เช้าวันนี้ชาวศิลปะแหลมคมมีนัดกับน้องๆหนูๆนะครับ
ช่วยกัน
เราจะพาไปวาดรูปกันที่วัดอรุณครับ
รูปอะไร บุหรี่กับ สุรา แล้วมันทำไมถ้ามีเครื่องหมายอย่างนี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่า ฮะ กินได้ กินไม่ได้
ตั้งแต่เช้าก็มีนี่แหละครับน้องซันมานั่งรอเพื่อนๆอยู่ที่เจริญพาดแต่เพื่อนๆเขาจะมาจากฝั่งบางกอกครับก็เลยต้องร้อนครูแหลมพาน้องซันซ้อนท้ายจักรยานไปวัดอรุณแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากไปยังท่าเตียนเพื่อไปรอรับเพื่อนๆที่นั่นกันครับ แล้วเมื่อถึงเวลานั่นไงล่ะครับมากันแล้วน้องๆหนูๆที่นั่งรถตู้มาจากพิพิธภัณฑ์เด็กก็เดินทางมาถึงที่ท่าเตียน สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการจัดระเบียบเด็กๆนะครับให้เดินกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อเดินเข้าไปในตลาดแล้วก็เตรียมตัวลงเรือข้ามฟากกันครับ ที่เรานำเด็กลงเรือจากฝั่งท่าเตียนนี่นะครับก็เพราะว่าเราอยากให้น้องๆหนูๆที่มาวาดรูปได้เห็นพระปรางวัดอรุณจากมุมที่สวยที่สุดนั่นก็คือมุมมองจากเรือข้ามฟากนั่นเองครับ
ไหม ขนลุกไหม อ่ะเงียบเงียบฟังพออยู่ในวัดเนี่ยนะครับต้องสำรวมใจจะต้อง แน่วแน่มุ่งมั่นอันนี้ตรงนี้เรียกวัดแจ้ง
และสิ่งแรกที่เราพาคุณน้องๆหนูๆไปชมกันก็คือยักษ์วัดแจ้งครับ
อย่างฝั่งนู้นเรียกวัดโพ เราจะเรียกว่ายักษ์วัด
ก็มีเรื่องเล่าสนุกๆกันมานะครับว่าวันดีคืนดียักษ์วัดแจ้งสองตนเนี่ยก็จะลงเรือข้ามฟากเพื่อไปตีกับยักษ์วัดโพซึ่งอยู่บริเวณท่าเตียนนั่นนะครับแหมสงสัยจะหมั่นไส้นะครับว่ายักษ์วัดโพแต่งตัวสวยกว่าเพราะว่ายักษ์ที่วัดโพแต่งตัวเป็นคนจีนกับฝรั่งครับ
ให้เป็นระเบียบคู่กัน จับคู่กันไว้ จับคู่กันไว้
นอกจากความสนุกสนานเพลิดเพลินที่น้องๆหนูๆจะได้รับแล้วนะครับวันนั้นทั้งวันครูแหลมยังบรรยายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัดอรุณแล้วก็เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็นำไปวาดภาพกันด้วยนะครับ
ในท้องเรือสำเภาใช่ไหมครับ เวลาลมพายุมากลางทะเลมันจะโคลงเคง เนี่ยเขาก็ฉลาดมากถ้าเอาตุ๊กตาจีนไว้ที่ท้อง นะครับท้องเรือมันจะได้ไม่โคลงเคง
และเมื่อเดินทางมาถึงวัดกันแล้วนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการเข้าไปกราบไหว้พระประธานในพระอุโบสถนะครับ
หนึ่ง ฝ่า ใช่ไหมครับหน้าผากตรงนี้นะครับนะครับสอง ฝ่ามือทั้งสองเป็นสามแล้วนะครับ นะแล้วสี่ห้าคือหัวเข่า หายใจเข้าหลับตาทุกคนหลับตาปิดเปลือกตาไม่ใช่หลับลงมา
หลังจากไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิกันแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เด็กๆทุกคนรอคอย นั่นก็คือการเดินไปชมพระปรางวัดอรุณครับ
ไปเห็นไหมเมื่อยเลยเนี่ยโอ้โหดูหน้ายักษ์แต่ละตนนะ แบกต้องยกขาข้างนี้ด้วยนะแบกเมื่อยเลย
และนี่ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆทั้งสนุกแล้วก็ทั้งน่าหวาดเสียวนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะสูงทีเดียวสำหรับการขึ้นไปข้างบนพระปรางนะครับ แต่เราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ในมุมหนึ่งซึ่งน้อยคนจะได้เห็นจากบนยอดพระปรางครับ
อย่าหันหลังมานะเดี๋ยวมองหน้าไว้ไว้มองข้างหน้าไว้ เก่งมาก
แต่ละขั้นมันสูงจังเลยอ่ะ
โอ้ย สุดยอด สามเหลี่ยม ขโมยบุตรนี้ไปมีโทษปรับ สามพัน บาทแหมนี่ก็ได้รางวัล กรมอุทกศาสตร์ทหารเรือคือหมุดหมุดตรงเนี้ย เพื่อแสดงพิกัดว่าเรามีความสูงเท่าไหร่ยังไงเข้าใจไหมครับ
ลงแล้ว
เอาละครับ แล้วก็มาถึงตอนที่เด็กๆจะได้สนุกแล้วก็ได้หวาดเสียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นตอนที่ต้องลงจากพระปรางนะครับ
อ่าใครมาคุณแหลมแล้ว
หนูเอาผมก่อน
อ่าปอนก่อนปอนด้านนี้ลูก
วิธีการลงที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยก็คือว่าต้องหันหลังลงนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่หวาดเสียวเวลาลงครับ
ไปคุณครูพาขึ้นไปชั้นสามเลยทีเนี้ย เอาไหมครับ
เอาแมว
อ้าวทำไมล่ะ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจตอนขาลงเป็นไง ต้องพูดว่าอะไร
อีกขั้นเดียว
อีกขั้นเดียว อีกขั้นเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
มา คนนี้ใคร
แอปเปิ้ล
เอ้ย ไม่ใช่ นี่เป็นคน คนนี้ใครคะ
แม่
แม่
โม
สำหรับหัวข้อในการวาดรูปวันนี้มีชื่อว่าวัดอรุณนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมแล้วก็มาลุ้นกันดูนะครับว่าวัดอรุณในจินตนาการของเด็กๆจะเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับแนวทางในการวาดรูปของศิลปะแหลมคม เราไม่ได้เน้นให้เด็กๆวาดรูปที่เห็นให้เป็นภาพที่เหมือนจริงนะครับ แต่เราเน้นที่จินตนาการโดยให้เด็กสามารถถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่พบเห็นในวันนั้นลงในรูปภาพได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็สนุกสนานครับ
นี่นา
ครูจะไปไหนครับ หาครูแหลมอ่ะบ่าย
คุณคุณยักษ์รู้แล้วฟางอยู่นี่ แล้วมีอะไรอีก
เอออันนี้
เพื่อนๆขึ้นไป
อันนี้ที่พักอันเนี้ย
อ๋อที่พักอันนี้เหรอที่ที่ที่พักของของของพระเหรอครับ เดี๋ยวคุณไปใส่ตรงนี้เล็กๆตรงนี้อันนึงตรงนี้อันนึงก็เหมือนแล้วพระปางโอ้แต่ว่ายักษ์เก่งนะเหมือนอะไรเนี่ยเห็นไหมใช่ใช่ป่ะ
ระหว่างที่เด็กๆกำลังวาดรูปอยู่นี่นะครับ ก็มีคุณป้าท่านนี้ครับ มาจดๆจ้องๆดูเด็กวาดรูปสุดท้าย คุณป้าก็เล่นฝากหลานเอาไว้ให้เด็กๆช่วยดูครับ
โอ้
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับว่าเด็กๆจะดูแลหลานคุณป้าได้หรือเปล่าครับ
เอาแล้วเบะแล้ว ไอ้ ไอ้น้องจะร้องแล้วทำไงดีอ่ะ อ้าว ไอ้โอน้องหน่อยสิบอกน้องอย่าร้อง บอกน้องอย่าร้องไห้ลูก
ฮะไม่ได้ทำอะไรนะ อย่าว่าอะไรที่หัว แค่ดูเจ๊เจ๊
เรื่องราวสนุกๆของชาวศิลปะแหลมคมแล้วก็เด็กๆที่น่ารักเหล่านี้นะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้แล้วจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และผลงานของเด็กๆจะเป็นยังไง ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ
โอ้โหคุณยักษ์ตรงนี้ว่างไป เอาอะไรใส่ดี อันนั้นหมาหรือแมว
แมว
แมวเอาหมาอีกตัวหนึ่ง หมาอยู่ขวามือเออนะแล้วก็ลงสีได้